สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจของเราทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่มิลฟาร์ดทริปนี้คือทริปขับรถเที่ยวด้วยตัวเอง ค่ำไหนนอนนั่น ทริปนี้เรามีเวลา แปด วัน แปด คืน เราจะเน้นเที่ยวชมปราสาทตามเมืองต่างๆของเยอรมัน คืนแรกของเราเราพักที่โรงแรมมิลฟาร์ดเป็นโรงแรมเล็กๆ น่ารักสวยงาม ตั้งอยู่บนเนินเขา นี่คือบรรยากาศในห้อง เป็นห้องเล็กกระทัดรัดสะอาดสวยงาม โอเค ได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะ หลับฝันดีนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ Good morning ค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ นี่คือสวนเบียร์การ์เด้นของโรงแรม บรรยากาศน่ารักมาก น่านั่งจิบเบียร์ เย็นๆ วันนี้อากาศดีมากๆ โอเคค่ะ ได้เวลาไปทานอาหารเช้ากันแล้วนะจ๊ะ อาหารเช้าที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ หัวละประมาณ แปด ยูโร เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรทานบ้างเนาะ ไปกันเลยดีกว่า สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมบิลฟาส ตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารเช้ากัน วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะออกไปเที่ยวนะคะ เมื่อคืนเรามาถึงสองทุ่มครึ่ง แล้วเราก็จะสตาร์ทเที่ยววันนี้ วันนี้เราจะขับรถไปโคโลน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโคโลนมีอะไรเที่ยวบ้างนะ ดูอาหารเช้าของเราจัดเต็ม น่ากินไหมอาหารเช้าราคาเท่าไหร่นะ หกสิบ โครน หกสิบ หกสิบแปด โครน ถูกมาก เยอะมาก เป็นบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ที่นี่มีอาหารเยอะมาก จัดแบบน่ารักมาก แต่เราไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเกรงใจแขกท่านอื่น มีทุกอย่างเลย ไข่ครัวซองแฮม โยเกิร์ต นม น้ำส้ม สารพัด กินได้เต็มที่เลย กินเสร็จแล้วเราก็มาชมบรรยากาศกันต่อนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะขับรถไปเที่ยวเมืองโคโลน ครั้งนี้เราไม่ได้เที่ยวเมืองมิลฟาสนะคะ เพราะว่าเรามาถึงค่ำแล้ว ถึงเกือบสองทุ่มแล้ว ตอนแรกเรากะเวลาว่ามาถึงประมาณห้าโมงเย็น แล้วเราก็จะมีเวลาไปเที่ยวเดินเล่นในเมืองกันนิดนึง แต่เผอิญว่ารถติดมาก มาถึงค่ำก็เลยไม่มีเวลาไปเที่ยวไหนเลย แต่วันนี้เราจะขับรถไปเที่ยวเมืองโคโลน เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเมืองโคโลนจะสวยงามขนาดไหน โอเคค่ะ เราขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาลากันด้วยบรรยากาศภาพสวยๆของโรงแรมนี้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ